ใครบ้าง
อยู่ในงาน
ตอนนี้อยู่ในงาน Vintage Neverdie นะครับผมของปี
66
66 นะฮะของปี 66 วันนี้ก็
ร้านนี้ต้องบอกว่ามาทุกปี
ใช่
แต่รอบที่แล้วจะมากับแก๊งๆแต่นี้คือมาเป็นแบบเป็นสตาร์
ใช่ อันนี้เป็นร้านของ
ลูกพี่เปียกนี่อาจารย์แล้วพี่เปียกดีครับผม <laughs> มาทุกปี มาทุกปี นี่อันนี้พี่เปียก
เปียก็จะเหมือนเดิมนะเป็นพวกแบบ 80 กับเสื้อทัวร์
ลึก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 หน่อย
นี่ใน 80ก็90เข้ามากันเยอะแล้ว
เขามีกันเยอะแล้ว
เยอะเรา
ใครชอบ 80 ก็นี่ได้ IG มาสเตอร์เปียก
ชื่อตามนี้เลย
มาสเตอร์เปียก
มาสเตอร์เปียก
มาสเตอร์เปียกมาสเตอร์เปียกนะฮะถ้าใครที่ดูอยู่วันอาทิตย์มาได้นะนี่ของก็จะเป็นประมาณนี้แนะนำ
ใช่ ใช่ ใครชอบแบบ
80 ครั้ง
แต่จริงๆพี่เปียกเล่นทุกสายแหละมีทุกอย่างอยากได้อะไรก็
ล็อก เล่นทุกอย่างมียัน turquoise อ่ะ
อยากได้อะไร DM มา
มียันแบบ turquoise มียันทุกอย่างอ่ะกูเห็นทั้งหมดแล้วกูเห็นทุกอย่าง
ใช่อยากได้ก็ทักมา
อยากได้ก็ทักมานะฮะมาสเตอร์เปียกนะครับผมเอางี้ดีกว่า
ชอบก็ทักรักก็โทร
เอ้ยมาจริงเชียวจัดไปครับจัดเปียกเอ้ยวันนี้มีไซส์ผมไหมอ่ะมัน80นะเด็พร้อม
ไม่มีอ่ะไม่มีไซส์ใหญ่เลยตั้นใส่26แล้วอ่ะ
27อ่ะดิ
27แล้วด้วยโอ้โหไปตัดใส่ไปตัดใส่เองไปตัดใส่เอง
<laughs> ใหญ่ขึ้นทุกปี พี่ตัดใจเอง
ไปตัดเอาอยากได้ไซส์ไหนตัดใส่เอา
โอ้นี่โอ้โห โหดหมดนะครับ
อยากให้นะอยากหาให้แต่ไม่มีจริงๆหรอกตัน
ไซส์ใหญ่ใหญ่ขึ้นทุกปีไอ้เหี้ย
เออ
ปีที่แล้วยังโอ่25เลย <laughs> ตอนนี้กูโอ่26
ใหญ่
27 แล้วสวย
ใหญ่ อันนี้หายากนะ
สวย
เป็นศิลปินออกแบบ
นี่จ้าเบียกไปไอ้ร้านทำอะไรใช่ไหม
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
ตามไม่ตื่น คำถามที่ต้องถามเลย จานว่า ปีหน้าอะไรมา ไออย่างช่วงนี้มันจะเป็นพวกแบบ ก็90แล้วก็แบบ พวกวงจะมาพวกแบบเนวาน่าพวกอะไรพวกนี้มา
ไม่เราว่าปีหน้ามันก็ยังเป็น90
ก็90อยู่ดีนะ
แค่แบบว่าวงมามีอยู่วงมาซื้ออยู่แล้วอาจจะมีพวกแนวการ์ตูนแนวเสื้อหนังอะไร
กลับขึ้นมา
เสื้อบอลตัวนี้ก็มานะเสื้อบอลนะใช่เสื้อบอลสมัยก่อนเราขายกัน
ก็มา โห
ตัว 5-6,000 8,000อยู่นี้
ใช่ เป็นหมื่นนะ
แพงนะ
แพงจานน่าสนใจนะจานจัดไปครับจานเดี๋ยวไงฝากร้านหน่อยครับจานมาสเตอร์เปียก
มาสเตอร์เปียกไอจีที่เดียวเลย
ไอจีอยากได้ไป
ฝากด้วยฝากด้วยขายดีดี
ครับจาน สาธุจาน
ขายดีขายดีกิจการรุ่งเรือง
ขอบคุณครับจานจานแว่นสวยนะครับสิครินทร์ว่างๆไปด้วยนะ
ศรีนครินทร์
ไปหน่อยนะจานสวัสดีครับ
ขอบใจมากใจมาก ดีจ้า
เราไปที่อื่นกันต่อนะจ๊ะแล้วต่อไปเราไปร้านใครดีครับ
ไม่รู้เดินเล่นแล้วกันเดินเล่น
คุณโซตัสเดินมั่วนะเดินทัวร์นะ อันนี้ก็คือมั่วบ้านงามนะ
เฮ้ย
แล้วก็พาเดินดูบรรยากาศในงานนะครับว่าเป็นยังไง
หนังหมดแล้วนี่ หรอ
ใช่กับคุณโซตัสและลูกของเขา
ฮัลโหล ฮัลโหล
ว่าวันนี้เราจะไปป่วนที่ไหน แล้วก็คุยกับกล้องหน่อยสิลูก
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์ โอเคอย่าลืมกอดพ่อนะครับทุกคน
ฮัลโหล เออ
อะไร ไปเลยเหมือนเดิม
ก็กำลังเคลียร์กันอยู่ว่าใครจะเป็นคนซ่อมเสื้อนะฮะเพราะได้ขาดกันไปแล้ว
ใช่เพราะดึงขาดแล้วหมดเลย ใช่ตัวหมื่นขาดแล้ว
แย่งเหมือนปีอะ
เดวิดโบวี่เมื่อกี้คอขาดหมดแล้ว มันเกิน และตอนนี้เราไปไหนครับคุณตั๊ด
ไปหา อะไรกิน
ไม่ใช่อะไรดี
ไปหาของ
และในตอนนี้ครับก็เป็นสถานการณ์จริงนะครับที่เรากำลังรีบไปนะครับเพราะนัดเวลาไว้1 ทุ่มนะครับการเปิดของจาก
ใช่
ภาคใต้นะฮะใช่ไหม
ใช่หัดใหญ่หัดใหญ่
ภาคใต้นะครับกับร้านแบรีนะฮะ
หัดใหญ่หัดใหญ่
ชุดหัวนะครับที่เราเล็งๆไว้นะครับ ก็ไม่อยากจะพลาด เนี่ยจะแวะอีกแล้ว
หิวข้าวไม่ใช่อะไรเลย โย this good แกงไปเรื่อยเลย
นะ
<laughs>
ไม่ทักใครทั้งนั้นเราดุ่มอย่างเดียวเฮ้ย
อะไรอะคุณจะเหมาเหรอคุณเบส ลงตรงไหนอะ นี่ก็ได้นะ ง่ายเลยอะ
ยาก
เฮ้ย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 
นี่ลูกน้องผมรอสับรอชาร์จแล้ว
ยาก
จังหวะสับอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยคุณเนี่ยจะมาเบียดอะไรข้างผมตลอดเลยอะ
ตรงนี้ใช่ไหมกี่คนแล้วก็โอนให้ออก
ใครดึงคนแรก
แล้วดึงสองเอาไหมจะได้ผูกมิตรไมตรี
มา
เอาไหมเอาเปล่า มีใครบ้างมีใครบ้างดีกว่า มีใครบ้างมีใครบ้าง มีใครบ้าง อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้นู้นไปดู
นี่ตรงนี้
ไม่ได้ไม่ได้นะคนเยอะนู้น
วิ อะไรอ่ะ
ไม่เอา
เอาวะ
เฮ้ยอันนี้แชมเปี้ยนอันนี้เอาอันนี้ไม่เอา ไปเรื่อย
นี่ไงครับตัวที่จะเอาอ่ะ อุ้ยเอาปะ
ได้ครับผมเอาเลยครับบรรยากาศมาสับของฮะเพราะว่าร้านนี้จะเป็นร้านเดียวมั้งที่แบบ รวบรวมของมาเป็นเวลานานประมาณ2 3 4 5 เดือน ใช่จากหาดใหญ่เลยที่นี่เลยแนะนำครับผม
และอยากแบบอยากให้พี่ตั๊ดเป็นมีประสบการณ์แล้วอยากฝากเทคนิคหน่อยสำหรับเด็กมือใหม่ว่ายังไง
เทคนิคครับเอาที่ชอบครับผมเอาที่ชอบใช่แนะนำให้ที่ชอบแล้วก็ศึกษาความรู้เยอะๆประมาณนั้นครับใช่ เยี่ยม เยี่ยมยุทธอันนั้นอะไรที่ไหนอ่ะปิดบังหรือเปล่า
พาฟิชั่นไงครับ
เยี่ยมเอ้ยอันนี้ไม่ค่อย work ว่ะเดี๋ยวนี้
ไม่ค่อยดี ลายยิงปืนนะ
เล่นได้อ๋อเล่นได้เล่นได้เล่นได้เป็นหมิ่นแล้วละอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่เล่นเหรอ ซับป๊อปอ่ะไม่รู้อ่ะ
เอามาก่อน
เอาไปก่อนลายซับป๊อปเอาไปก่อน
เอ้า
อันนี้คืนนะ เหยียบเหยียบเหยียบไปคืน
หมดเลยไปเรากลับบ้านดีกว่า พร้อมเทศ
อันนี้เอาไหม
มาคุยกันมาคุยกัน
เอาเปล่า
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาของคุณก่อนดิเอาของคุณก่อนดิเอาของคุณ
ไหนคุณมีอะไรอ่ะ
คุณมีอะไร
ผมไม่ได้เลยว่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวดูกันที่คุณเอาไหมเนี่ย
เอา อันนี้ไม่หลุดเลยว่ะ
ไม่มีหลุด ไหนของคุณมีอะไรอ่ะไม่ใช่เผื่อเทกันในนี้ไง
มึงอย่ามาเอากองหลุดจากกูดิอันนี้กำลัง trade กันอยู่ trade กันอยู่
ว่าของใคร
ใครเอาอะไรไม่เอาอะไร
เฮ้ยเนี่ยอะไรอ่ะ
ห้ามดูห้ามดู
เดี๋ยวก่อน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 
นี่
อย่าเยี่ยเขาเดียวเมื่อกี้บอกคนแรกออกคว้าคนแรก ทำเสียหมดเลยเมื่อกี้
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย
ดูเฉยๆดู
ตัวนี้ trade อะไรเนี่ยของผม เนี่ยอยากได้ตัวเนี้ยเนี่ยอยากดูตัวเนี้ย
จังหวะชุลมุนเนี่ยไอ้เหี้ยเลย บอกเลย
เนี่ยครับหรือว่าไปดูที่โต๊ะไหม
กูไม่รู้กูหยิบมาไวๆไงไอ้เหี้ยกูรีบ เน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพเลยสัตว์ แย่งกันกับไอ้ปาล์มเนี่ยเลยสัตว์
โอ้รวบเลยอ่ะ
โอ้โหไม่ได้หรอกช้าไม่ได้หรอกวงการนี้ไม่ก็
ไม่อะไรอ่ะใครไม่เอาอะไรส่งมาทางนี้ครับ
ให้มึงอย่าวางบนโต๊ะเด็ดขาดกูบอกก่อนมันกลายเป็นของกลางเลยอ่ะมันกลายเป็นของกลางเลยอ่ะกูบอกให้
ผมไม่วาง รวบแล้วกอดไว้ ไม่ได้ดูไม่ได้
Very
คุณโซตัสคุณโซตัสเอาดิคุณโซตัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรกูไม่ให้ดูยัง
ดูไม่ได้
no bro no ไปดู
ไปดูในร้าน
in my store bro no not this time bro not this time sorry sorry
No zero
I love you but sorry
This a business
yeah this a business business
ยัดไปก่อน
Yes yes yes
เฮ้ยไหนกัน
ทำให้ตื่นเต้นไอ้เหี้ย
ได้กี่บาท
กูเห็นแล้วกูหมันนี่สัตว์ไม่ใช่อะไรเลย ดาลีดาลีตัวเองได้หน้าแก่ไอ้สัตว์เอาดิ
เอาไว้ตรงไหนครับ
กูหาให้หน้าแก่
ถึงครับ
ดูมึงดูดีๆถูกคนหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ใส่ไปไหน โยนหายผิดคน
แม่
ผิดคนหายไปเลย
ประดอ ประดอจะพลาดหรือเปล่า
พวกเล่นนุ่มเลย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย กูเจอแล้วคนได้ดาลีเบส
นี่ offer มาครับพี่
รอ3,500
ดาลี
อันนี้
โอ้ สวัสดีดาลี
อะไรสปาดอดาปีอะไรนะ อะไร
ยังไม่ขายเนาะ ยังไงถ้าขายบอกผมแล้วกันนะขอบคุณนะครับแจ๋วมากครับตอนนี้มัน
อะไร
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวผมแย่งไม่ได้ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวเพิ่งเปิด
ไม่ผมขอเคลียร์ชุดนี้ก่อน
นี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆนี่
ใช่
นี่คือแบรีครับนี่
นี่
ผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของผม
ใช่ นี่คือแบบ
เมื่อกี้เหตุการณ์เป็นไงบ้าง
แล้วก็
ก็คือ
ใส่กันนัว
บอกดีกว่าว่าจะโอนได้ออก
ก็ได้ออก
พอ
ใช่
แต่พอของลงปุ๊บ
วางปั๊บ ใครเป็นคนหยิบคนแรก
ใช่
นี่เลยนี่เลยใครจะโอนออก
โอนได้ออกเลย
โอ้ยขวา
ขวาเลยยันแม่
เนี่ยเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรัก
ถ้ากูไม่ทำกูว่ามีคนทำเชื่อกูเถอะไอ้เหี้ยเนี่ยเหลี่ยม
ใช่ ไม่แต่อย่างว่าแหละถ้าเราไม่เหลี่ยมเขาก็เหลี่ยมเพราะตอนนี้ก็เหลี่ยมเตอะ
ได้ เหลี่ยมไปก่อน
เหลี่ยมเตอะเหมือนกัน
เชื่อผมนะฮะ
คุณก่อนเลยคุณเปิดก่อนเลยนะเมื่อกี้
นี่ครับเอ้ยคุณก็แยกกับผมเหมือนกันใช่ไหมคุณ
ได้อะไรบ้างคุณได้อะไร
นี่ นี่อะไรอ่ะ
อ๋อ
นี่เขาดึงปุ๊บผมดึงเอาตัวนี้เอาตัวนี้เลยเป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
ก็โอเคครับผมแต่ไม่ค่อยได้อะไรครับ
มันนะ คือ
ไม่ค่อยอะไรเลย
มันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน
มีโกรธกันนะ
มันไม่มีโกรธกัน
ใช่
มันไม่มีโกรธกัน
ขำขำ
มือใครมือมันใครได้
แต่แบบ อาจจะมีแค้นกันเล็กๆน้อยๆนี่
ใช่อาจจะมีเครื่องนิดๆไอ้ที่ของกู
แต่มันก็
อย่างเงี้ย
แบบว่าแต่แบบพอเราไปเจอกันที่ร้านนี้ใช่
ศีรษะแล้วไอ้เหี้ยโตแล้ว
ใช่
ป่ะก็ปกติก็เข้าห้องน้ำได้แบบไปหาหลานได้
ใช่ แต่ไม่ได้แล้วไม่
ไม่
ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ได้แล้วเดี๋ยว
ได้แล้ว
ตอนนี้ไม่ได้ห้องน้ำห้ามเข้าแล้วหลาน
นี้ไม่ได้แล้ว ใช่
เป็นหน้าแม่งกูเล่นแม่งเลยสัตว์
ห้าม มาหาแล้ว
ใช่ไม่ได้แล้ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูเรื่อยๆ อะไรนะ
ยังเสี่ยวต้นราวเลย
เศร้า